เออได้โลดผมก็จะได้แบบนี้แหละ
ถ้าฉันตั้งใจแล้วฉันมีช่วงหยุดตอนเล่นเกม กับช่วงไฟไหม้
อย่าใช้คำว่าหยุดตอนเล่นเกมเล่นเกมก็คือ ไปจะไปเวนั้น
แต่มันไม่ประสบ
อืม
แต่มันไม่ประสบไง ถ้าไม่งั้นเนี่ยฉันอาจจะได้เป็นแสนสองแสนแล้วก็ได้ป้าตู่ เฮ้ยเก็บเงินขนาดนี้นี่ ดาวน์รถแบบก็ได้เลยนะนี่ตายแล้ว ต้องตั้งใจไม่งั้นน่ะ อีบ๊อบบี้ดับบ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้น่ะเขาต้องได้เดือนละสองสามหมื่นชัวร์ฉันดูแล้ว
ก็ได้ดิ ยิ่งเนี่ยยิ่งหน้าเทศกาลกลับมาแล้วครับ
ฉันเห็นจ้าแกไปตลอด
แกจะแกจะวางแผนเป็นปฏิทินแกเลยนะ
ครับ แกไปดูปฏิทินหมู่บ้านเลยจ้ะ
ว่า ใช่ว่าตรงนี้มีที่ไหนที่ไหนแกก็จะวางแผนสมมติว่าวันนี้อยู่ที่นี่แล้วมันมีสองงาน แกก็จะรีบเก็บช็อตรีบเก็บช็อตวิดีโออะไรต่างๆปุ๊บแล้วแกก็จะไปอีกงานหนึ่ง ไปต่อเลยก็คือมันก็จะได้สองสองที่เลย
ครับ
ไปเลยครับ
ต้องทำกล้องนิ่งๆครับพี่ พี่ตุ๋ยมีกัตบาบรอยเยอะกว่ากันนะ อีกฉีดยาอีกหนึ่งเข็ม จะหาตังค์มาให้แกอยู่ ดูแลเอื้อยก่อน เขาอุตส่าห์ส่งเรียนมาจนจบตั้งปตรีปโท
ให้แกยิบผิวให้ได้ไหมนี่
อะไร โอ้เศร้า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 มือสั่นมือเส้นล่ะ
มาปุ๊บยิบผิวเลย เสียบตึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พี่ติ๋วน่าจะได้อยู่เพราะว่าพี่ติ๋วเพิ่ง เพิ่งออกมา เกษียณปีที่แล้ว
จริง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  โอ้โหมามาหาผมเลยครับทุกคน
เอาอะไรเหรอ
อ้าวไลฟ์ดิ
ว้ายแรงมาก
เราก็ไม่ได้ไปไหนก็นั่งไลฟ์เลย
แต่พี่ตื้มนะแต่แต่พี่ตื้มเขาบอกว่ามือเบากว่า เพราะว่า แกเป็นพยาบาลอ่าวิสัญญีกับพยาบาลทำคลอด แกจะฉีดยาเด็ก แกจะแบบเข้าน้ำเกลือเด็กแต่แก
อะไรก็เข้าฟึบเข้าไปไง
แกอยู่ตึกคลอดไง เพราะว่าคนพยาบาลอ่าที่ทำพวกนี้นะ จะมือเบา มือเบากว่า
ดูแล้ว จากนี้ไปปุ๊บเดี๋ยวจะไปเดินเล่นดีกว่าโอ้ยแต่มันแดด
เอาละ เหมือนแดดมาครับ
ไม่
อุ้ยไลฟ์สดเลิศค่ะ
ไลฟ์อยู่แล้วไลฟ์อยู่แล้ว
เลยเหรอ เป็นไงบ้างญาติโยมยังไม่มา
ญาติโยมยังไม่มาเลยผ่านไปสองนาที
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปให้ถ้าฉันเข้ากันต้องปัง
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ให้บุญให้เพื่อนก่อน
เฮ้ยแต่ว่า เขาไม่ได้รายได้นะ
อะไร
อันเนี้ยมันไม่คิดรายได้ให้
ทำไม
มันบอกว่าไม่เป็นสาธารณะอะไรสักอย่าง มันบอก สร้างรายได้ไม่ได้
บล็อกอะไรจะมาบล็อกอะไรได้
ก็ เมื่อวานเนี่ยเข้าไปดูคลิปแล้วมันบอกว่า ไอ้ไม่สามารถ
คน เป็นวิวให้คนดูย้อนหลังก็ได้ไลฟ์นี้น่ะ
แต่มันคิดไม่คิดเงินให้
บอกไม่รู้นะ
ใช่มันอันนี้ไม่ได้
รอสติกเกอร์เหรอ
ไม่รู้ครับสวัสดีครับคุณโตโต้โคนาว
ผมมีเงินส่งให้ดอก คุณไม่ใช่คนดังขนาดนั้น วสันต์ถ้าเธอได้สามพันปุ๊บเธอจะได้ Super Thanks ก่อนอันดับแรก
ตอนนี้ได้ทุกอย่าง
Super Thanks อ๋อแต่เขาไม่แต่ไม่รู้ว่าเขาต้องเอา PIN ยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอยากได้ Super Thanks สิบเหรียญเพื่อที่เอา PIN ใช่ไหม
ไม่แต่ต้องต้องถามว่าถ้ามีพินอ่ะก็ถ้าถ้ามันผ่านปุ๊บก็ลองคีย์เข้าไปเลยพินเดิมมันจะได้หรือเปล่าไม่รู้
มันไม่ขึ้นแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกับมัน
ไม่ถ้าพินเดิมได้ก็เอาเลยเลย
แต่พี่สาวกูโต้ก็ว่าไม่ได้เอาใช้ตัวนี้พี่สาวกูโต้ทั้งสองคนเอาให้แกดูมันไปบ้านกูโต้ แต่ก็ต้องรอดูเพราะบ้านเรายังไม่เคยเจอกรณีนี้ไง
ใช่ ใช่มันนานแล้วไง
ก็เขาอาจจะใจดีก็ได้
อืม จะกลับไปทำ
แต่พี่ก็ไม่ได้เอาใหม่นี่พี่ก็ใช้พิมพ์เดิมเหมือนเดิมกันนี่
ฉันกลับไป ฉันอยากกลับไปนะฉันอยากกลับไปช่องติวฉันจังเลยว่ะ เพราะว่า
ก็ไปดิ
ช่วงช่วงที่มันวืดๆก็คือช่วงนี้ทั้งนั้นนะ
เราก็ไปทำติวไง
เอาไปละ
ทำติวช็อตเล็กๆ
ไม่ไง
เราจะเราจะไปทำติวเป็นวิชาการกับเขาเรามาตอบปัญหากันยังก่อน ถามแล้วก็ตอบกันนั่งตอบกันอย่างนี้นะ
ดูแล้วมันตัดผมทิ้งแล้วก่อนนี้ผมได้เงินเยอะมากอะถ้าลองดูว่าผมสองสามคลิปเองนะติวผมถ้าลองดูว่ายอดเท่าไหร่ยอดคนดู
ไปนั่งไลฟ์ติวกันไหมล่ะ
แปดหมื่น
เปลี่ยนกันตอบเลย
นั่งไลฟ์ติวเลย
โดยเฉพาะช่วงสอบช่วงอะไรนี่
ถามคนละข้อ
คิดดูคนดูแปดหมื่นแปดหมื่นคือคลิป เชื่อสันคือสมัยชันพาได้ก็ได้ตอนนะจากนาทีแต่ว่านะยี่สิบห้านาทีสิบนาทีสิบแปดนาทีแปดหมื่นแต่เราต้องทำการบ้านก่อน
สวัสดีครับคุณเหินฟ้าชาแนล สวัสดีครับ
ติดกาวหรือยังอันนั้นนะ
ยัง
ไม่เรา
วางอยู่กำลังหาอยู่
เราไปติวกันนะไปนั่ง
เอาไปติว
นั่งไลฟ์สดติวเลย
ยังยังพักเครื่อง
นั่งไลฟ์สดเปิดหนังสืออะติวเลยครับ
ใช่ผมเราทำงานเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไป
เปิดหาตอบ
ไม่ใช่ ใช่ตอนผมเตรียมผมทำยังไงรู้ไหมผมน่ะเตรียมอันนั้นมาผมก็ทำการบ้านผมก็ไฮไลท์ไฮไลท์แล้วก็เหมือนอ่านให้เขาฟังอ่ะเพราะเขาเขียนอ่านเองแล้วก็พยายามแบบใจความแต่เราอ่ะเป็นคนที่ปะติดปะต่อเรื่องได้คือเราจะเล่าให้มันแบบ
เออ
อะไรได้ของมันนะอืม หมดหรือยังเทเทอันนี้ที่กองร่วมกันก็ได้
หมดแล้ว สุดยอด
ตอนบ่ายๆนี่แหละกินน้ำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่กดไลค์ให้นะครับทุกคน
อุ้ยอันนี้นะ อือหืออันนี้เททิ้ง เททิ้ง ไปสั่นไปซื้อ iPhone สิบแปด เออเออ
เราซื้อสิบแปดครั้งเดียวไป
เออ ถ้าบอกฟุ่มเฟือยสิมีเงินซื้อหลายอยู่
คุยอะไรกัน
สิบเก้ายี่สิบ
อย่าคุยเลยครับตอนนี้คุยสัพเพเหระครับ
ถามที่หนาวหรือยังที่อื่นอ่ะแต่ตอนนี้นะที่นี่ร้อนมากเพราะว่าตั้งแดด
ด้านหลัง ออกร้อนเลยหลัง
เว้ยอันนี้ทำยังไงกับมัน
ก็แช่ตู้เย็น เนี่ยแบบนั้น กินได้อีก ถ้าไม่ให้จงเฮง
อันนี้รวมกันสิเออนี่รวมกันไป
ใช่
เออเออเออ เอาอะไรกินนะขนมมีอยู่ที่ตู้ เออวางลง
อืม
อือหือ
เพิ่งทานข้าวเสร็จครับทุกคน
อือหือ ผมทำอะไรแต่เกมทีมไว้
อุ๊ย การไลฟ์เกมอะ บางครั้งมันไม่ได้ตอบโจทย์ด้วย
มันไม่ตอบโจทย์มันเฉพาะกลุ่มแต่เขาอยากให้มันผ่านแต่ว่า
ไม่ก็เราทำอย่างอื่นอยู่เราเราก็ต้องทิ้งไว้แบบนั้นไง
คืออะไรมันมันไม่มีแนวแบบ คือถ้าหาแนวที่ปึ้งเลยนะมันคือว่า ถ้าเข้าสิบเข้าร้อยเข้าเจ็ดสิบทิ้งไว้ไม่สิบยี่สิบนาทีผ่านเลย เพราะหรือ เนี่ยมันเข้าน้อยคนเข้าน้อยใช่ไหมล่ะอืม
อืม มันก็พูดยาก
ก็ปล่อยทิ้งไว้
ทิ้งกันก็จะได้เก็บไปหาเลาะอ่ะ ไปเดินตำรวจมีอะไร เข้าเลย
เออ เดินสำรวจนั่นแหละ เดินสำรวจ เข้าป่าเข้าดงไป
เออปะ
ขอเพลงที่มีงูออกมา
แดดนะครับทุกคน ตอนแรกอะหนาวอยู่ ตอนเนี้ยร้อน
ภาษาอะไรกะละมังหลังบ้านเร็ว เฮ้ยเอาอันนี้เลยชวนเพื่อนอะไรด้วย
ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ อากาศเย็นกันหรือยังครับ แต่ละ แต่ละ แต่ละที่อะครับ
ฉันถูพื้นเป็นไง
เปิดประตูให้หน่อย
ยิ่งไม่ได้ฉันถูพื้นแบบนี้ เอาตรงนี้ไปทำห้องพัก
นะ ฟ้าบ <coughs> แต่ว่าอากาศเท่านี้ก็พอพอไม่ล้มแล้ว
มันจะล้มไหมครับ
อากาศเท่านี้พอไปเดินเล่นได้นะ
ครับ
เดินย่อยแล้วก็เข้าบ้าน เราก็ต้องลองไง แต่ผมว่าวสันต์น่าจะ ลองแต่งเพลง เอ ไอ อ่ะ
เอาลงหรือเปล่าครับ
ใช่ มันเป็น เอ ไอ ไม่ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
พยายาม เอ้ยยังไม่เช็คเลยวันนี้ได้กี่ชั่วโมงแล้ว มันก็มีคลิปยาวที่ผมปล่อยทิ้งไว้ก็มีครับ แต่มันก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะตัวของคลิปยาว
อืม
ถ้าออกกำลังกายเราต้องไปออกกำลังกายที่น้ำกำเรามีจับ
พัน
เอาเปิดให้หน่อย
พัน พันเจ็ดสี่สิบเก้าขึ้นขึ้นมาเก้าชั่วโมงอยู่
ออกกำลังกายน้ำก่ำคือยัง
ไปเลาะ
พวกผมออกกำลังกายมาอย่างหนักหน่วงเลยนะวันเนี้ย
ก็เคยไปเดินขึ้นมา
เออ
เดี๋ยววันอาทิตย์
เพราะมันเอารถขึ้นไม่ได้
วิวหลัก
ขึ้นได้ดิ
วิวหลักร้อยล้าน
ขึ้นได้
ฉันนี่ตอนนี้นี่เสาร์อาทิตย์นี้นี่เธอรู้ไหมเตรียมเลยเพราะฉันจะต้องรีบเคลียร์งานอื่นที่แบบว่าเมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์กูก็เป็นบ้าอยู่ตอนนี้งานอยู่เจ็ดมื้อแปดมื้อเห็นงานไปร้านกาแฟกันยังพกงานไปเห็นตอนนี้น่ะเริ่มเริ่มดีขึ้นหน่อยนึงแต่ก็ยังคิดในหัวอยู่
รถอะ
วิวนี่หลักร้อยล้านเลยเหรอบอกเลย
คือเริ่มจัดการตัวเองได้เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเอ้ยดีขึ้นก็คือแบบว่าไม่ไม่ไม่
นะ
ลองไปลองไป
ไม่บ้าเหมือนเดิม
ลองไป
แต่ก็จริงจังอยู่แต่ว่า
รถแกมัน
ดีขึ้น
ได้ไหมท่านรองคิดว่าคิดว่าได้ไหมของแก
หือ หือ
มันมันจะมีช่วงที่มันอาจจะยากนิดนึงนะครับใช่ไหม
เวลาไปตัวรถ
ไม่ได้
เก๋
มันต่ำมาก
เร็ว
ๆ ไม่ สาเหตุคือมันจะเป็นจังหวะที่มัน
ใช่ใช่มันจะ
โยก ๆอะ
รถฉันน่ะ
ช่วงมันช่วงนี้
มันไม่ได้ต่ำกว่ารถใครนะแต่ข้อมูลมันสูงนะแต่ว่าตรงมันเหมือนว่ามัน
แต่ต้องถามอภิอภิชัยว่า
ต่ำ
ตอนอภิชัยไปอะ
ถ้ารถอภิชัยขึ้นได้รถพี่เนี่ยฉลุยเลย
เออ
เออ
ต้องถามว่าอภิชัยเอารถคันไหนขึ้นตอนนั้นน่ะ
ก็เป็นโฟร์ของพ่อหรือเปล่าคันคันนั้นโฟร์ฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์ของพ่อ
ไม่รู้อาจจะเอามอไซค์ขึ้นเปล่า
แล้วแต่เลย
เออต้องไปครับนะครับ
อย่าซื้อสรุปไฟฟ้านะสรุปกับบะยกฟูสไป
เอาไฟฟ้าไฟฟ้ากระบะก็มี
โฟวิวได้แล้ว
โอ้ แต่อย่าสิ อย่าเอาเลยถ้าไฟฟ้าน่ะ คือรถบรรทุกที่จะเอามาบรรทุกน่ะ มันไม่ควรเป็นรถไฟฟ้านะครับ
อืม เศร้าเถาะ
มันมันมันกลัวมันดับเนาะกำลัง burn อยู่เดี๋ยวดับไปเลยเลยนะ
ขอลงช็อตหนึ่งช็อตก่อนแป๊บนึงตุ้ยไปเที่ยวไหนตุ้ยอ่ะนี่เดี๋ยวฉันดูตลอดมาตลอดนี่อันนี้สกลนครเดี๋ยวมันก็ทักแชทหาฉันแล้วนี่ฉัน
อื้อฮือ
อ้าวกดเข้าไปเพจมันกระเด้งเองอัตโนมัติ
กด นี่ เอ็ม จี สกลนครเนี่ย
ปะ
นั่นหมายความว่าไง ถ้า ถ้ามันขึ้นคำว่า Top Fan คือ
เขาเข้ามาดูเราบ่อยแล้วก็ตอบปะเออตอบเรา
อืมฮ่าฮ่าฮ่า
คุยกับเราทักทายเรามันก็เลยขึ้นเป็น
เหรอ
top fan ผมผมนี่ไลฟ์ประจำผมก็เลยรู้เวลา
อ๋อ อ๋อ ๆ นี่ไง อ๋อ ๆเข้าใจแล้ว
เวลาคนเข้ามากดมาพูดว่าเอ้าเวลอยู่ห้องนี้เหรอเขาก็กดมาถามเรา
อ๋อเข้าใจแล้วหมายความว่า Top ก็คือคนมีใครเข้ามาคุยกับเราบ้าง
อืมใช่ครับ
เอ็ม จี สี่ เลยพอดีแต่มันเป็นอันเดิมแล้วมันมันออกมาปิ
เดิมก็เดิมนี้มันจะเป็นอะไร
แต่ทีนี้นะ
ทุกคนเข้ามาทักทายกันได้นะครับว่า
เขาเอามาปรับใหม่ปรับก็คือเขาเอามาปรับแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ให้มันดีขึ้นเหรอ?
ใช่ครับ
ของพอดิสะห้า
ของปอเป็นอะไร
ห้าคือสี่นะ
เป็นเอ็ม จี ห้า เหรอของแก
ใช่ เอ็ม จี ห้า มันคล้ายๆรถแวน
แล้วคล้าย ๆ อย่างงี้ไหม?
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใหญ่กว่านี้นิดนึงเพราะหลังมันจะตัดไปใคร
เหมือนของของพออันนั้นใช่ไหม
เหมือนของอุดมเดช
อ๋อ
ไม่ของพออันนั้นพอไอ
บอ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 คนละคน
พออะไรนะที่ที่เป็นอันประธานของเรานะ
บอแมนบอแมน
อันอันนั้นของแก บี วาย ดี ใช่ไหม
อืม
พอนั่นนะ
นี่แล้วมันเป็นอย่างนี้ เอ็ม จี ห้า เดี๋ยวผมให้ดูกันคล้ายๆกันเลยนี่อย่างนี้นี่ เอ็ม จี ห้า นะคล้ายกับรถอุดมเดชนะประมาณนั้น
อืม
แต่ว่ารถคู่โรงเรียนมันหนาสันๆตุๆแน่ๆวะมันส่งมันหนาใหญ่นะ
อือฮึ
แต่ค่านั้นก็เท่าไหร่แพงอยู่นะไม่ใช่ป่ะ
เป็นล้าน
ล้านเลยน่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรเป็นสอง
ไฮบริด
เออเป็นไฮบริด อันนี้คือเสียงอะไรอะ
ลมครับอ๋อนี่
โอ้ เสียงพัดลมจากนี้
ไม่ว่าฝนใช่ไหมครับ ไปครับถือเดินด้วยถือไล่เดินเลยสำรวจวิไล
ไป ใช่
อ่ะอ่ะ
ไปยัง
เดินเล่น เดี๋ยวไปเดินเล่นสักครู่นะครับทุกคน สัญญาณอาจจะหลุดไปบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ
อืม อันนี้กินก่อน
เอ้า แล้วอันนี้ทำไมไม่เอาไปเก็บนี่ มันอันเดียวกันกับเมื่อกี้นะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้มา
อ่าไปเอานะ ขยะคือบริทีม เดี๋ยวสิร่วมกัน ตัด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 
ไม่ ถ้ามันเป็นขวดก็ยังบอกแล้วไง
เบาๆ
โอ้ อันนี้มันรวมกันแล้ว โอ้ไม่
ไม่นะผมจะแยกขวดออกให้
เออ
ครั้งที่แล้วเยอะเลยอะไรก็ว่าอะไรเยอะพอผมไปเผาปุ๊บผมเอาขวดออกขวดออกไม่มีอะไรมีแต่ขวด
อือฮึ ขวดนะเอาไปขายสิครับ
พี่ต้องไปแลก เอาบัตรนะไปแลก ถ้าเจอปั๊มพีทีนะ เอาบัตรพีทีเข้าไปแลกน้ำของพีทีมาไว้ บัตรพีทีมันสามารถ
โอ้ มันแลกซื้อ
ได้ซื้อน้ำได้
แลก
ยี่สิบแพ็คหรือเปล่านี่แหละ
แลกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งป่ะ
ใช่
เอาวะ
ถ้าเจอปั๊มพีทีถ้าพี่ไม่ชอบกินน้ำขวด
หมายความว่าแพ็คละห้าสิบบาทแล้วก็ได้สองแพ็คไง
แบบบ่ได้เมื่อบ้านที่ไปแรกดอก
ไม่ มัน มันต้องเป็นแล้วแต่ แล้วแต่สาขาด้วยนะ
ใช่ที่มีพี่พีมีมีแม็กนะ
อืม
ถ้าได้ถ้าได้ผ่าน
อะไรสัก
แถวหมู่บ้านก็ไม่น่าจะไม่น่าจะมีมันน้อย
ไม่มี
ไม่มี
ไปครับทุกคนไปเดินเล่นกัน เดินย่อย
ให้เก่ากลางคืนกับไปไลฟ์คือตัวกลางคืนกูไล่ล่าท้าผีนะว่าซันเจ็บไปเมื่อทุกอัน
อืม เขาจะมียาออมไม่ได้เนาะ
เออ เดี๋ยวเปิดในรถ รถเอาไว้นี่แหละ ล้มเลย
ถูกเตรียมถอยชนเอาเลย
อืมเปิดรถกูเด้อ ป่ะเราเราจะไปดูกันนะครับเดี๋ยวเรา เคยเห็นไหมสสเวลาสสเข้าไปเนี่ยเขาต้องดูเนี่ยคุณต้องดูทุกซอกทุกมุมนะเพราะว่าคุณเป็นสสเข้าใจไหม
นี่
อืม
นี่ไปเก็บช็อตแบ้นี่
อืมอืมเอ้ยพาเขาไปดูสัตว์เลี้ยงน่ารัก เฮ้ยคิดถึงพี่สาวสีเลยเจอแบ้ เขาเลี้ยงอยู่ลาว
โอ้คนดูทั้งหมดเยอะเลยตอนเฮ็ดคอกแบะคนดูเป็นหมื่นกับเด็กน้อยผมลงมาทำ
อืม
เหมือนกูไปพาไปหาพาไป
คนดูเป็นหมื่นเนี่ยเปิดให้ดูครับผมมาทำกับเด็กน้อยนะทำคอกช่วยกันครับ
แล้วขาพี่ถ่ายช็อตแบ้ก่อน พี่สาวสีถ่ายแบ้ทุกวันน่ะ
ครับ เดี๋ยวไปไลฟ์สด
แสนซับอะ
เขาเรียกว่าไปไลฟ์สดดู ดู ดูแบ้ รู้จักแบ้ไหมครับ?
ยูโนแบ้ ไรแบ้
โอ้ เพิ่นมาตัดหญ้า อะไร
เสียงไง
อ๋อ เพิ่นมาตัด
ไม่เจอ
ตัดหญ้าให้
How you like that หัวหน้าเรา
นี่เดี๋ยวเรามาดูแบ้กันนะครับทุกคนรู้จักแบ้ไหม
หัวหน้าเราไปกลับบ้านวะ
เฮ้ยทำไมไม่ตัดหญ้าตรงนี้หญ้าตรงนี้ให้วัวไม่ได้บ่
เออ
<coughs> เออหรือว่ามันต้องเอาหญ้าอ่อนๆ
เออมา ปู่กับย่าขอให้ลูกไปถูกลอตเตอรี่สักงวดเดี๋ยวนะลูกซื้อทุกงวดโอ้ยกลิ่นมาเลย
นี่ครับตอนมาทำคอกนะ
เท่าไหร่นะ
หมื่นเจ็ด
โอ้โห
ตอนมาทำคอก
วิดีโอหรืออะไร
ช็อต
นี่
เออ
นี่ครับ
ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน
นี่ครับ
เออนี่ช็อตไม่เคยทะลุหมื่นทะลุแสนเลยเอาดีๆ
หมื่นเจ็ด ตอนมาทำ
อือฮึ
ฮัลโหลแบแบ
มันต้องการกินข้าว
มันหิวตลอดครับพวกนี้นะ
ต้องหา ต้องหาอะไรมาให้มันกินนะ
ผมเห็นเขาทำนะ ให้มันไต่ขึ้นไป
แบแบ แบแบ
นี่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 ทุกคนมาดู
แบลูก แบแบ
ระวังมันวิ่งไปชนนะ
แพะแพะ
แบแบ
แพะเป็นสัตว์
นี่
ที่
นี่ดูทุกคน
เป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงมาตั้งแต่โบราณ
นี่ไงมันมาหาเราแล้วเห็นไหมนี่
มาทำมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่มาดูกล้องมาดูกล้อง
มาหาเราแล้ว
ดูดูความ
เฮ้ยเราต้องเอาอะไรมาให้มันทาน นะ มาให้มันกินนะ
ก็สันดูให้ดู
มันไม่ได้กิน
ให้ดูจอให้ดูจอโอเคแล้วโอเคแล้ว
<coughs> มันก็ หมดแล้วไงเราต้อง
ไม่มันสูงไม่แค่หกสี่ห้าใช่
เราต้องลองหาเอาหญ้ามาให้มันกินไหม
แบ๊ะเฮ้ยน่ารักตัวนี้น่ารัก
นี่ไง
ตัวนี้น่ารักอะไรดินี่ตัวนี้น่ารักน่ารักตัวนี้น่ารัก
กินไปล่ะ
น่ารักให้ดูนะ
นี่ดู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 ทุกคน
มันคิ้วมันมากิน
แต่วิดีโอแค่พัน
ไม่กินเหรอ
มันคิ้ว
แค่พันแปดสิบเองนะนี่ อะไรหนู อะไรลูก อะไรลูก อะไร จ๊ะอะไรจ๊ะ
ตอนนี้มากินแน่นอนตัวนี้นะ
ได้ไหมกินกินหญ้านะ
แบ๊ะแบ๊ะ
โอ้โหกินแล้ว
หิวเหรอลูกหิวเหรอลูกหิวเหรอ
หิว
มันก็มันกินต้องกินตลอดเลย
ทำไมมีสามล่ะทำไมมีสามล่ะ
อ้าวตัวเล็กไม่ได้กิน
ทำไมมีสามอ่ะ โอ้ยลมขาดเหรอเดี๋ยวพันนี้นะ
ลม ลมก็ดีพัด
มาทางนี้ทางนี้
พัดไปฝั่งนู้นด้วย
แล้วเรายังมีไก่กุ๊กกุ๊ก
อ่าหิวมันหิวมันหิว
อ๋อนี่ไงตัดเอาช่องหัวมันออกมา วสันมา
แย่งลูกแย่งลูกแย่งลูก
วสันมาตรงนี้ที่ให้ตรงนี้อย่าไปสร้างนิสัยไม่ดีให้มัน
<laughs>
ตรงนี้มันมีที่เอาหัวโผล่
มันไม่ได้กินนี่พระเจ้ามัน <laughs> พระเจ้ามันมอนเลย
ได้แล้ว เอาหัวออกมาตรงนี้เห็นไหมน่ะมันรู้เห็นไหมน่ะ เออเห็นไหมน่ะ
นี่
ดูดูที่อ่าน
อืมเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเออเอออุ้ย
นี่ดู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 ทุกคน
ใช่ ตรงนี้ด้วยช่องหนึ่งมา หนูตรงนี้ด้วยช่องหนึ่งลูก
นี่เพื่ออยู่มัน
ดึงลงมา
ตรงนั้นแหละมันต้องเอาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมหนูร้อนไหมร้อนไหม เอาพัดลมให้
นี่โอ้โหยาวเลย
โอ้ยระวังงูเหลือมจะตกใส่หัวคุณ
เออ
งานมันจะกิน
นี่ละ
กินไหม มันเบื่อเลยว่าสารมันตายไหม
ไม่ตายเลย
อืมไอ้ผักเนี่ย
เอาฝั่งนี้เลย
คือไอ้
อืมไง
อัน
อ๋อ
คล้ายๆผักตำลึงอ่ะ
ใช่
แต่มันเป็นเครืออะไรไม่รู้
อุ้ยทำไมจอชัดจังเลยอ่ะไม่ทำอะไรเนี่ยแค่อัดนิดเดียวอย่างเงี้ยโอ้โห อ๋อเขาปรับกล้อง
เปิดแสงน้อย
มันออกมามันมันมาที่ข้างนอก
เออดึงมาเลย
แม่ลูกใช่ไหมนี่อันนี้แม่ลูก
เออดีไม่กระเด็นมาโดนผมเลย
แม่ลูกแม่ลูกเออก็ช็อตเด็ดไงช็อตเด็ดไง
นี่ตัวนั้นน่ะยังไม่ได้กินเลย
เรียกน้องมากินหน่อยตอนนั้นน่ารัก
มันกระดิกหางยิกๆเนี่ย ฆ่าคอตาย เกลือเกลือฆ่าคอ
เขาจะมาถามหาเดี๋ยวคนเลี้ยงจะมาถามหาเนี่ย แล้วยังมีไก่ไข่ด้วยนะครับ
บ่กล้าเข้ามากินมันย้าน
เซียนหลังต้องเข้า
เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูภาพ
เซียนหลังต้องเข้า
ภาพน้องๆกำลัง
อ่ะ แล้วเรา
เอามัน
กิน
มาดูไก่เรา
สิตาย มันสิของ
เออมัด
เอ้า
คอมึง
คล้องคอเด้
เฮ้ยมีมีกุ๊ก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 
ยังงานเก่าอีก
เป็นโทษอีก
กุ๊ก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 
มันกินเฉพาะใบนะ
กุ๊ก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 
ครับ
นี่ไงต้นที่ไปใส่ส้มตำ นี่ใบบัวบกนะครับใครช้ำในอกหักช้ำรักต้องมากินนะครับใบบัวบก
ไอ
แล้วก็มีน้องกุ๊กกุ๊กอยู่ตรงนี้นะครับ
อันนี้ นี่ไงไอ้เครือนี้เขาเจ๊งแล้วนี่
ยังครับยัง
เจ๊งแล้วไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย